สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูข้าวผัดจ้ะพี่น้อง เตรียมไว้แล้วจ้ะ เฮาก็สิใส่ไข่สองฟองจ้ะ มื้อนี้สิผัดใส่ไข่เนาะ อันนี้คือกระเทียมจ้ะ น้ำมันใส่ลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็ลงไปเลยจ้ะ กระเทียม อันนี้คือหอมหัวใหญ่จ้ะ สไลด์ฝอยๆแล้วเราสิลงไปเลยจ้ะ เพิ่มไฟขึ้นอีก ให้ให้เขาหอมก่อนจะให้เขามีกลิ่นหอมแล้วก็เขาได้กันน้ำมันในตัวของเขาออกมาก่อน มันจั่งสิหอมจ้ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่จ้ะ โอเคประมาณนี้จ้ะ เราสิใส่ไข่ลงไปจ้ะ โอเค ประมาณนี้ใส่ข้าวลงไปจ้ะ อันนี้พี่น้องเราก็ปรุงเนาะ ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่ซอสจ้ะ ซอสฝาเขียว ใส่น้ำตาลจักหน่อย ก็ผัดจ้ะ พี่น้องข้าวเอาออกมาจากตู้เย็นก็เป็นข้าวหุงแต่เมื่อคืนนี้ ก็ก็สิแข็งจักหน่อย เราไปใส่ไมโครเวฟก่อนจ้ะ สองนาทีจ้ะ ให้ข้าวเขานิ่มลงแล้วก็มันก็สิ นิ่มน่ากินกว่ากันจ้ะ อืม บ่มีเนื้อใส่จ้ะมื้อนี้บ่ได้เตรียมเนื้อเราก็ใส่แต่ไข่จ้ะกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง คล้ายๆเรากิน ต่อกับไข่เจียว อืม โอเค วันนี้เราก็สิใส่มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศ อืมสิอยากใส่เอ่อ พริกไทยก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเค ข้าวผัดไข่ง่ายๆตอนเช้า ผัดให้ลูกชายกินไปโรงเรียนพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ นี่ใส่พริกไทยจักหน่อยเนาะ นี่ก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า โอเค ปิดไฟเลยจ้ะ วันนี้เราก็จะ ใส่จานใส่นี่แหละจานที่เราเตรียมไว้ โอเค โอเคปึ๊บนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว พี่น้องสิเฮ็ดเอ้ยพริกแจ่วก็เฮ็ด พริกน้ำปลา กินคู่กันเนาะเนาะพี่น้องเนาะแต่วันนี้น้องเขากินบ่เผ็ด นี่น้ำแตงจ้ะ แตง โอเค แล้วก็มะนาวนี่เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปเสิร์ฟน้องเขาให้น้องเขากินไปโรงเรียนเนาะ ของลูกชายน้องวิวค่ะ บ๊ายบาย